และนี่ก็คือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆของรัฐมิชิแกนนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าตอนนี้เราก็กำลังต่อแถวกำลังเอ่อขึ้นเรือข้ามฟากไปที่เกาะนะคะ เกาะนี้ชื่อว่า Mackinac นะคะ ก็เกาะนี้จะตั้งอยู่บนทะเลสาบที่ชื่อว่าทะเลสาบยูรอนนะคะ และตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าทะเลสาบน้ำคือใสมากเพื่อนๆ เออแล้วก็คือนั่งกันไปคนก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคน นี่คือสะพาน Mackinac ที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งสะพานนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเกาะกันแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศคือสวยมากค่ะ มาค่ะถึงเกาะกันแล้วนะคะ เกาะแห่งนี้นะคะเป็นเกาะที่ไม่มีรถยนต์เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเกาะแห่งนี้จะใช้เป็นม้ากับจักรยานเป็นหลักค่ะ ก็พอลงจากเกาะปุ๊บไนล่าคือเห็นน้องก็คืออยากจะไปจับน้องนะคะ เราก็ทำการถามเจ้าหน้าที่เรียบร้อยค่ะ สามารถลูบคลำน้องๆได้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ ความมีเสน่ห์ของเกาะนี้อีกหนึ่งอย่างนะทุกคนเราจะเห็นแบบรถม้าวิ่งแบบเนี้ยตลอดวันเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเขาเพื่อที่จะไปชมเอ่อสถานที่ที่เรียกว่า Arch Rock นะคะ มันจะอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งอ่าจริงๆรถม้าสามารถลากขึ้นมาได้นะเพื่อนๆ แต่เราก็คือเลือกที่จะเดินขึ้นมาเองค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบป่าขึ้นไปข้างบนค่ะ แต่เขาก็จะเป็นมีแบบทางเดินแบบเนี้ยที่เราเห็นขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือบรรยากาศสวยงามนะทุกคนก็คือถือว่าเออได้เดินชมบรรยากาศรอบๆ แล้วคือความสนุกก็คือไนล่าก็คือจะเดินไปหยุดไปตลอดนะเพื่อนๆ เพราะว่านางก็คือแบบชอบเล่นข้างทางเรากับเอ่อสามีก็คือจะต้องแบบช่วยกันแบกนางขึ้นมาจนถึงยอดเขาอะทุกคน แต่คือมันก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ แต่จำไม่ได้ว่ากี่กิโล ค่ะ และแล้วเราก็ถึงยอดเขากันแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยนี่ค่ะ Arch Rock นะคะ มันจะเป็นรูปทรงประมาณนี้ค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าทุกคนคือถ้ามาถึงคือต้องให้ได้เอ่อเห็นสิ่งสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเป็นจุดชมวิวนะคะ รอบๆของเกาะนั่นเองค่ะ และนี่คือสิ่งที่เรารอคอยนะเพื่อนๆ ก็คือการเช่าจักรยานปั่นรอบเกาะนั่นเองค่ะสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่มีเสน่ห์มากๆนะเพื่อนๆ มันเหมือนแบบว่าย้อนยุคกลับไปในสมัยที่ยังไม่มีรถยนต์นะคะทุกคน ซึ่งเกาะเนี้ยเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวจากหลายๆรัฐนะคะของอเมริกาจะมาท่องเที่ยวในช่วงเอ่อฤดูร้อนนะคะซัมเมอร์เยอะมากๆค่ะ ทุกคนรอบเกาะคือสวยมากค่ะ แบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ดูแบบเงียบสงบเนาะ แล้วนี่นะคะอืมผลสุดท้ายไม่ได้ nap นะคะ ก็คือหลับคาจักรยานค่ะ นี่นะคะคืออีกหนึ่งอย่างที่ถ้ามาถึงเกาะแล้วเราจะต้องซื้อกลับไปนะคะ มันเป็นขนมที่ชื่อว่า fudge นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารูปร่างหน้าตาอืมนางจะเป็นแบบไหนเนาะ นี่นะคะที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือจะมีให้เลือกแบบหลายรสชาติมากค่ะ รสชาติเขาจะเป็นเหมือนแบบว่ามันๆหวานๆแต่คือหนักไปทางหวานมากค่ะแต่